กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณครูสรายุทธ ฐานเนตรหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์และคุณครูธนกรบริพันธ์รองหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มาพูดคุยกับเราครับคุณครูทั้งสองท่านช่วยแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายสรายุทธ ธานเนตรครับหัวหน้าห้องเรียนโครงการพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ครับ
สวัสดีครับผมครูธนกรบริพันธ์หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ครับ
อยากสอบถามคุณครูทั้งสองท่านหน่อยค่ะว่าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยมีจุดเด่นหรือว่าเน้นอะไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ก่อนนะครับ ห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ก็ถือว่าเป็นห้องเรียนโครงการน้องใหม่ของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับเนื่องจากว่าทางโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยก็ได้รับอนุมัติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2565 ให้เป็นห้องเรียนโครงการพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์แห่งแรกในภาคใต้นะครับซึ่งถามว่าห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยเรามีจุดเด่นที่เป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยในการจัดหลักสูตรห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเนี่ยให้มีบุคลิกภาพดีนะครับมีความผู้นำซื่อสัตย์รักความเป็นธรรมรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ถามว่าในลักษณะจุดเด่นของในด้านหลักสูตรเนี่ยของห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยเรามีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะครับในด้านของหลักสูตรเนี่ยเราได้ร่วมมือกับ ผู้ออกแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับคณาจารย์จากคณะนิติศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยทักษิณแล้วก็ในคณาจารย์ในสาขาสังคมศาสตร์ต่างๆนะครับแล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นในด้านของท่านผู้พิพากษาสมทบหรือว่าผู้พิพากษาต่างๆนะครับเพื่อจัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนอยู่ในฐานที่มีความสุขสนุกแล้วก็ได้สาระครับส่วนในด้านของรายวิชาเนี่ยเราก็ มุ่งเน้นในการจัดรายวิชาที่ตอบสนองกับนักเรียนจริงๆให้นักเรียนได้รู้ตัวตนในการเรียนในทางด้านของนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับเช่นในระดับชั้นม.4 เนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรที่เป็นในรายวิชาของ ทางด้านของนิติศาสตร์เบื้องต้นนะครับรัฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับรวมถึงเรามีการบูรณาการกับศาสตร์ต่างๆนะครับไม่ว่าในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเราก็จะมีในรายวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์นะครับในด้านของวิชาภาษาอังกฤษก็จะเป็นในลักษณะของ อังกฤษทางด้านของกฎหมายนะครับในม.4 ภาคเรียนที่2เนี่ยก็จะเป็นการปกครองท้องถิ่นไทยนะครับแล้วก็จะเป็นกฎหมายเอกชน1นะครับแล้วก็จะมีภาษาเพื่อการวิพากษ์นะครับภาษาอังกฤษด้านกฎหมาย2นะครับ ในระดับชั้นม.5 เนี่ยก็จะเป็นกฎหมายเอกชน1นะครับ การเมืองการปกครองเอเชีย การเขียนเชิงสร้างสรรค์ ภาษาอังกฤษสำหรับนักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับ แล้วในม.5 ภาคเรียนที่2เนี่ยก็จะเป็นในกฎหมายอาญานะครับ การเมืองการปกครองโลกตะวันตก ภาษาอังกฤษสำหรับนิติศาสตร์รัฐศาสตร์2นะครับ ในม.6 ภาคเรียนที่1เนี่ยก็จะเป็นวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การสัมมนาทางสังคมศาสตร์นะครับ วิชาการกฎหมาย มหาชน วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสอบ ส่วนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่2เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์โลกปัจจุบัน สัมมนา ภูมิรัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ วิชาภาษาอังกฤษ สู่อาชีพนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรามองเห็นถึงศักยภาพของนักเรียนในห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ เราจะส่งนักเรียนเนี่ยออกไปฝึกประสบการณ์ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านกฎหมาย แล้วก็เกี่ยวข้องกับทางด้านรัฐศาสตร์ เพื่อนักเรียนได้รู้เกี่ยวกับบริบทงานของนักเรียนเนี่ย นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะนับว่าเป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ แล้วทางโครงการมีกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์หรือรายวิชา block course อะไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็เหมือนที่น้องขวัญกับน้องแชมป์เนี่ยได้ฟังจากครูออสมาแล้วนะครับ อันนี้คือทางด้านวิชาการ แต่พอเรามาพูดถึงทางด้านกิจกรรมเนี่ยนะครับ ทางโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยก็มุ่งที่จะนะครับจัดกิจกรรมเติมเต็มนะครับ ทั้งในส่วนของสมรรถนะทักษะแล้วก็เจนตคตินะครับ ที่สอดคล้องกับการเป็นนักนิติศาสตร์ แล้วก็นักรัฐศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมของห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของพัฒนาการของนักเรียนในแต่ละช่วงวัยนะครับ เรามุ่งให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดทั้งผลงานนะครับที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรม เกิดทักษะเกิดโครงงานนะครับได้รับเกียรติบัตรนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะได้นำไปใช้ต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ได้จัดเนี่ยนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์นะครับ กิจกรรมที่ได้มีการใกล้ชิดกับวิทยากรโดยตรงนะครับ กิจกรรม ทัศนศึกษาในกระบวนการยุติธรรม แล้วก็กระบวนการทางรัฐศาสตร์ต่างๆนะครับ ซึ่งเรามีหลากหลายกิจกรรมมากนะครับ ตัวอย่างกิจกรรมที่อยากจะยกให้ น้องๆได้ฟังนะครับ ก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะครับ ก็คือกิจกรรม block course นะครับ ซึ่งเราได้จัดให้นะครับในระหว่างก่อนสอบกลางภาคนะครับ ก็จะเป็นการเชิญท่านวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านนิติศาสตร์นะครับ แล้วก็รัฐศาสตร์เนี่ยจากมหาวิทยาลัยดังๆเนี่ยมาอบรม แล้วก็ให้ความรู้น้องๆนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์จากพี่ๆนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยซึ่งไปอยู่ในส่วนงานทางราชการเนี่ยโดยตรงนะครับ พร้อมกับไปทัศนศึกษานะครับยังบริเวณนะครับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ นักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปนั่งเรียนนะครับกับนักเรียนของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ทั้งในส่วนของคณะนิติศาสตร์ แล้วก็ คณะรัฐศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการนะครับ มีโอกาสได้ลงภาคสนามได้ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม ดูการพิพากษานะครับ ตลอดไปจนถึงการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ ซึ่งเราก็ได้เชิญวิทยากรนะครับที่ มีความเป็นเลิศทางด้านการพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยมาพัฒนาบุคลิกภาพให้นักเรียนเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ แล้วก็นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากพระท่านชวนหลีกภัยนะครับ ประธานรัฐสภาเนี่ยมาเป็นประธานในการเปิดโครงการห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ของเรานะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับที่นะครับ เกี่ยวกับการ
การพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ ที่เราจัดให้เนี่ยอีกมากมายนะครับ นอกจากนี้
นี้นะครับ นักเรียนของเราเนี่ยนะครับก็ยังได้รับรางวัลนะครับ จากการที่นักเรียนได้ทั้งความรู้แล้วก็ทักษะแล้วก็สมรรถนะนะครับ เช่นนะครับ รางวัลการแข่งขันนะครับตอบปัญหากฎหมายระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ของมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์นะครับ การแข่งขันตอบปัญหาอันเนื่องในวันละพีนะครับ ของระดับศาลแขวงจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็รางวัลการแข่งขันโต้วาทีนะครับ ของที่จัดโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ทั้งในส่วนของนะครับ ทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็รางวัลอื่นๆเนี่ยอีกมากมายครับ
เรียกได้ว่าช่วยให้เด็กที่สนใจด้านนี้ได้ค้นหาตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ คุณครูช่วยเล่าถึงความสำเร็จของโครงการตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับในความสำเร็จของ โครงการที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเราได้ส่งนักเรียนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในสนามต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ ดังที่ครูธนากรได้กล่าวไปเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาทางด้านกฎหมายนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ การแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมาย เนื่องในวันรพีนะครับ ที่จัดโดยศาลแขวงที่สงขลาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงในการแข่งขันนะครับที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันโต้วาที แบบภาษาไทยนะครับ การแข่งขันโต้วาทีแบบภาษาอังกฤษเราก็ได้รับรางวัลจากการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลอีกมากมายนะครับที่พวกเราชาวนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะครับ ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนหาดใหญ่วิไลนะครับ แล้วก็ความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับในโรงเรียนหาดใหญ่วิไลนะครับคุณครูธนากร ก็คือว่าในเรื่องของการที่เราได้ร่วมมือกันในการจัดทำ MOU นะครับกับมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจัดทำ MOU ไปเรียบร้อยแล้วใน 2 มหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยทักษิณซึ่งในเดือนมีนาที่กำลังจะถึงเนี่ยเราก็กำลังจะขึ้นไปทำ MOU กับคณะรัฐศาสตร์นะครับ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยในทีมงานของห้องเรียนโครงการนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ที่อยู่ภายใต้ของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่จะ ผลิตพวกของนักเรียนที่มีความสนใจทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยโดยตรงครับผม
ค่ะก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่สร้างความภาคภูมิใจให้โรงเรียนของเราเป็นอย่างมากทีเดียวเลยนะคะคำถามสุดท้ายค่ะไม่ทราบว่าการรับสมัครห้องเรียนโครงการพิเศษที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในสำหรับยอดสมัครของนักเรียนห้องเรียนโครงการพิเศษรอบที่ผ่านมาก็ถือว่าได้รับการยอมรับจากนักเรียนทั้งในนักเรียนเดิมจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยแล้วก็นักเรียนในระดับของโรงเรียนอื่นๆนะครับก็ได้เข้ามาสมัคร ยอดรวมทั้งสิ้นในครั้งนี้นะครับก็อยู่ที่ 95 คนนะครับก็ถือว่ามีอัตราในการแข่งขันอยู่ที่ประมาณ1 ต่อ 3 ครับผม
ขอบพระคุณคุณครูสรายุทธ
ธานเนตรหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์และคุณครูธนกรบริพันธ์รองหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เป็นอย่างสูงครับที่วันนี้มาช่วยพูดคุยสร้างความเข้าใจและเล่าเรื่องราวของห้องเรียนพิเศษในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาพูดคุยกันอยากให้ทุกคนคอยติดตามอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
Please stay tuned. We'll be back soon.